งำงำงำเอ้ยเอ้ยใช่ตอนกลางคืนแล้วนี่นะ เฮ้ย กินตั้งแต่ กินตั้งแต่แต่บ่ายสามมันถึงสองทุ่มเลยเนี่ย เลิกกินละ ไป ไปนอนเลย โอ้ย โอ้ยเจ็บท้อง เฮ้ย เฮ้ยถุงปิ้วเฮ้ยถุงปิ้วถุงข้าวปิ้ว ปิ้วแต่มันหายไปไหนแล้ววะเนี่ย เออ เออหายไปไหนแล้ว ตอน เมืองที่หายสาบสูญในปีพศสองพันห้าร้อยสิบสามและฉันจะล้างแค้นหน่วยเอเอหน่วยเคเค เกตาย มา เพื่อนเราไม่มาเหรอวันนี้อ๋อจำได้เพื่อนเราบอกว่าวันนี้จะไม่มา นั่นต้องหายากเลยนะเนี่ย เพื่อนเนี่ย เอ้ยเสียงเลยวะเสียงเลยวะ เสียงเลยวะ เฮ้ยมีคนยิงปืนเฮ้ยเฮ้ยน่าจะเป็นหน่วย น่าจะเป็นหน่วยเคเคแน่นอน เฮ้ย เสียง ปะ ตอน ไปถามคุณลุงก่อนว่ามีมีเหตุอะไรเหรอ คุณลุงคะมีเหตุอะไรเกิดขึ้น อ๋อเหตุที่มีอยู่วันหนึ่งอ่ะ วันนี้แหละคนอ่ะมามายิงปืนใส่กันเพราะว่าหน่วยหน่วยเคหน่วยเคบีอ่ะสู้กับหน่วยเคเคก็เลยยิงเสียงปืนสรุปว่าหน่วยเคเคชนะโอ้หน่วยเคเคโคตรโหดเลยครับคุณลุงใช่แล้ว เออวันและและนายอย่าลืมไปตามหาเมืองที่หายสาบสูญด้วยนะเฮ้ยอยู่ที่ไหนเหรอครับ อยู่ที่ใต้น้ำอ่ะที่อยู่ในเมือง อยู่ในเมืองที่มันเป็นแบบลงไป ลงไปหาภูเขาแล้วเจอแม่น้ำใช่ไหมลงไปเลยอ๋อเข้าใจแล้วครับเดี๋ยวผมจะไปก่อนนะครับบ๊ายบาย หน่วย เค เค เนาะ ถ้าไม่หน่วย K ถ้าไม่หน่วย เค บี มันต้องไปสู้ด้วยเนาะ เฮ้ย นั่งหิวเลย ยังหิวอยู่อ่ะจะไปซื้อที่ข้าวที่ไหนกินได้เนาะ แต่เรายังไม่กิน ไอ้ไอ้ วันนี้ โอ้เสียงยังหลอนอ่ะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นตืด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  มันอยู่ที่ไหนเนี่ย ใต้น้ำ เกิดอาการมึนเมาเกิดอาการ ช่วยด้วย ตืด เกิดอะไรขึ้นวะ ตืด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  ทำไมไม่เคยเสียงเลย สามวันผ่านไป เอ้ยเอ้ย หายใจไม่ออก หายใจออกแล้ว แม่น้ำเนาะนี่ก็แม่น้ำเออ ยังไงวะ อ่ะ อ่ะ อ่ะเอ๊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 ะ หายากเนาะเมืองที่หายสาบสูญไปนะ เราต้องหาให้เจออะเมืองมันหายสาบสูญ ในปีพศสองพันสิบสาม หรือหนึ่งเก้าแปดสามน่าจะไม่ใช่ หนึ่งเก้าแปดเจ็ดเออไม่ใช่เนาะจะไม่ใช่ คุณลุงอาจจะโม้ไปก็ได้เพราะเราไม่เห็นเมืองที่หายสาบสูญไปเลย มันต้องมันอยู่ใต้น้ำ เราต้องไปหาใต้น้ำใต้น้ำไหนนี่มันก็ทางตันแล้วเนี่ยไอ้บ้า ตาตัวเองอีก เออเราก็มาริมสุดทะเลแล้วใช่ไหม ใช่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 ละ เขาเรามาปิดทางเหรอวะเนี่ย เงินภูเขาก่อน เฮ้ยเจ็บ ขาเกือบหักอะ เจ็บวะเจ็บ เจ็บมากเลย ไหนก็ไม่รู้นะโอ้เจ็บ เจ็บ เจ็บสุดๆขาบวมเลยไหมเนี่ย ขาน่าจะบวมไปเลยนะ ขนาดนี้ขาบวมแล้ว ไหน นี่ไบโอมใช่ไหมที่คุณลุงบอก ที่ที่คุณลุงบอกว่าไบโอมไอโอโซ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 อะไรเนี่ยเนี่ย นี่นะ แต่เราต้องเดินตามหาแล้วแบบนี้โอ๊ย ไม่ไหวเลยว่าเจ็บ เจ็บ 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 พักก่อนพักก่อนพักก่อน น่าจะหายเจ็บได้ไปนิดนึงแหละ เฮ้ยมันอยู่แถวนี้นะ เออคุณลุงบอกว่ามันอยู่แถวๆที่มันมีริมน้ำใหญ่ๆ ใหญ่ๆใช่ไหม นั่นไหนที่เราคุยเนี่ยนี่หรือเปล่า แล้วผมก็ไม่ค่อยเห็นแล้วเนาะ เราอายุตั้งสิบยี่ ยี่สิบสามแล้ว แต่บ้านเราไม่มีน้ำ เก็บของก่อนเก็บของก่อน ฉันคือฉันคือมังกร พูดอยู่แถวนี้ใช่ไหมที่คุณลุงบอก เราต้องหาใต้น้ำ อยู่ใต้น้ำตีน้ำที่ใต้น้ำมันยังไม่มีปลาปิรันยา มีปลาปิรันยากัดตูดอ้าเจ็บ แน่นอนเลย ช่องแคบช่องแคบมันอากาศ นี่ สมบูรณ์ดีว่ะ มันอยู่แถวนี้ใช่ไหมเออมันน่าจะอยู่แถวเนี้ยห่างจากบ้านไกลแน่เนาะ กี่เมตรเนี่ยวะ ดูดาวนั่นถ้าจากบ้านไปน่าจะมือของเราไปถึงเนี่ย สามเมตร หนึ่งเมตรหนึ่งกิโลไอ้บ้า มันจะไกลไปขนาดนั้นเลยเหรอวะ น้องคนคน คนคนคน หมาต้องต้องต้อง ต้องต้อง ต้นน้ำเนี่ย หายาก อยู่นี่หรือเปล่า บอกขนาดเล็กเนี่ยมือมันจะหายจากชุนไปในขโบเล็กขนาดนี้มันไปได้ จะพูดเลยวะ จะพูดอะไรแต่คำว่าไม่ใช่ มันอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอวะ ไม่อยู่แถวนี้เดี๋ยวก็ต้องรู้แล้ว แต่ก็มีสัตว์ประหลาดออกมาเอ้ยจำได้ เมืองเราล้างสัตว์ประหลาดไปหมดแล้ว โดยผู้ช่วยสตีฟแมน เออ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  เออเออเออหาไม่เจอเลยเมืองที่หายสาบสูญนะคุณลุงน่าจะหลอกเราแน่นอน เมืองที่หายสาบสูญไม่มี งงแล้วบ้านเราอยู่ไหนวะเนี่ย บ้านเราหาย บ้านเราหาย บ้านเรา เรากลับบ้านไม่ได้แน่นอน เฮ้ยหลงป่าอีกแล้วเหรอวันนี้ หลงป่าคุณลุงทำให้เราหลงป่า คุณลุง ยี่ใจโหดเหี้ยมอยากให้เรา อยากให้เราออกจากหมู่บ้านนี้ไปแล้วเหรอเนี่ยวะ คุณลุงเนาะ มันเป็นนายหมู่บ้านเราเป็นคนสร้างบ้านคนแรกเลยแหละแล้วเราก็เป็นคนจ้างคุณลุงมา เอออยู่ไหนนะ อยู่ไหน บ้านหายหายแล้วช่วยด้วย เราเดินตามหา มันใกล้จะมืดแล้ว เอาจะมืดเราต้องตามหาบ้านของเราให้เจอ แล้วนะกว่าจะตามหาบ้านของเราได้อะ ตุ้มเฮ้ยเสียงอะไรวะเสียงอะไรวะเฮ้ยเสียงที่ใกล้มันมาจากบ้านเรามันมันมาจากบ้านเพื่อนนี่นะ สามศูนย์สามฉันฉันตายแล้วโป นายล้างแค้นให้หน่วยเคเคด้วยฮะหน่วยเคเคแกตาย เฮ้ยฉันจะไปฆ่าแกให้ได้หน่วยเคเคฉันกลับขอกลับบ้านให้ได้เถอะตืด บ้า ฉันจะฉันจะฆ่าแกให้ได้หน่วยเคเค อาทิตย์เริ่มตกดินแล้ว ฉันไม่มีบล็อกด้วยฉันฉันจะ นี่โอ๊ยเจ็บมือ เจ็บมือ เฮ้ยมีผลไม้ เฮ้ยของ ไม่เอาของละ เอ้ย เราจะทำยังไงดีวะ ฉันขอล้างแค้นให้นายเถอะ เพื่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนฟาดเจ็บ เฮ้ยอยู่ที่ไหนวะเนี่ยที่ไหนอะอ๋อบ้านเรา ตก เจ็บเลือดไหลไปเลยเนี่ย เออเออเลือดไหลเลย รักษาก่อน ที่รักษา จาก ไม่หิวเลือดเหรอเนี่ย เออ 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 เธอ ผมอยากเป็นทหารครับ ได้เลยเดี๋ยวคุณลุงจะช่วยเดี๋ยวคุณลุงจะช่วย ได้เลยครับ แต่รักษาแผลของผมก่อน เออของที่นายอยากได้อยู่ในกล่องเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะรักษาได้ นี่เหรอ โคตรกากเลยกากสุดๆกากสุดๆไปเลย มีธนูด้วยเหรอครับ ใช่แล้วครับใช่แล้ว คุณลุงคุณลุงก็เจ็บเหมือนกัน รักษาจังเลยครับกินเข้าไปเลยผมไม่อยู่นะครับ ไหน ค่ะป้า เย่รอดแล้วครับ คุณลุงจะให้ภารกิจไปล้างฐานหน่วยหน่วยเคเคนะ ได้เลยครับ มีของอะไรให้ผมไหมครับ ไม่มีใช่ไหมครับ เออตอนนี้ ตอนนี้หน่วย ตอนนี้หน่วยเคเคแข็งแกร่งไหมครับโอ้ คุณลุงอย่าบอกเลยว่าแข็งแกร่งไหมอ่ะโคตรแข็งแกร่งอ่ะ มีปืนมีปืน sniper แล้วอ่ะโอ้ หมู่บ้านเรายากจนนะเรายังไม่มีปืนสไน sniper เลยถ้ามีแต่ธนู เอ้ย มีกันเหรอครับเนี่ย ใช่ คุณลุงเลิกของเหมือนกันนะ ไม่เหมือนกันเหมือนกันเลยนะ โอ้ขวาน งั้นขอ งั้น งั้น งั้นจะเริ่มภารกิจตั้งแต่วันไหนเหรอครับพรุ่งนี้เลยได้ครับเดี๋ยวผมจะไปเตรียมตัวก่อนนะครับ เฮ้ยเราต้องนอนละ นอนเพื่อจะภารกิจเราจะได้ล้างแค้นให้เพื่อน แกตายพวกหน่วยเคเคแกต้องตายตื่น โปรดติดโปรดติดตามรับชมตอนต่อไป ตื้อ วันนี้สนุกเนาะ โปรดติดตามรับชมตอนต่อไปติด